วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนา ของเราชาวพุทธอีกวันหนึ่ง คือวันวิสาขบูชา ก็คือ วัน ประสูติ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเจ้าชายสิทธัตถะ วันตรัสรู้ และก็เป็นวันปรินิพพาน วันสำคัญปีนี้ ก็ อยู่ในช่วงของ การแพร่ระบาดของ โรคภัย ภัยจาก ภัยจากโรค ปีที่แล้วก็เหมือนกัน มาปีนี้อีก มันก็ยังไม่จบไม่สิ้น ทำความลำบากใจให้กับพี่กับน้องให้กับญาติกับโยม ให้กับ ทุกส่วน ปีนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะ หนักพอสมควรนะ เห็นเห็นบรรยากาศเป็นอย่างนี้อย่าคิดว่า อย่าคิดว่ามันธรรมดา อย่าคิดว่ามันธรรมดา มันเป็นภัย ของคนทั้งโลกเลยก็ได้ ดังนั้น ไปสภาวะเช่นนี้เราก็ต้อง ช่วยกันระมัดระวัง ซึ่งทาง ราชการทางหน่วยงาน ของ ท้องถิ่นก็ดี ของ สาธารณสุขอนามัยก็ดี หน่วยงานของทาง สำนักพุทธก็ดีก็สั่งกำชับ ให้ ทุกวัด ระมัดระวังเรื่องของการ แพร่กระจายของเชื้อโรค จริงๆแล้ววัดเราก็ปิด ปิดมาตั้งแต่ ปิดมาได้หนึ่งเดือนกว่าแล้วนะ ตั้งแต่เริ่ม เนี่ยรอบที่สามนี่เราก็ปิดมาตั้งเป็นเดือนแล้ว แม้จะมีงานมีการอะไรต่างๆก็ งดก่อนชะลอก่อน ตาม คำแนะนำของทางราชการ เราก็ไม่อยากไปฝ่าฝืน พระสงฆ์องค์เณรก็งดบิณฑบาตไว้ชั่วคราว ญาติโยมก็ ไม่ได้ ไม่ได้ตักบาตร ต้องขออภัยด้วยเสียงแหบเสียงแห้งเหลือเกิน มันมันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> สงสัยจะกินยานั่นละมั้ง เออ กินยา เอ่อ อะไรอะฟ้าทลายโจรหรือไงเนี่ย <laughs> เออ มันพูดไปพูดไปมันก็เสียงแหบเสียงแห้งเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆ เออทีนี้ก็ เอ่อต้องทำความเข้าใจ กับญาติโยมพี่น้องของเราหน่อย ว่า วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันสำคัญก็ตาม อย่างที่บอกนั่นแหละเราก็ต้องทำตามกฎตามเกณฑ์ ตามกฎกติกามารยาทเพื่อเป็นการรักษา ระเบียบของสังคม เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โรคภัยมัน แพร่กระจาย ก็ต้องช่วยกัน บางทีบางครั้งก็เห็นใจญาติโยมนะ ขับรถเข้ามาแล้วก็เข้าวัดไม่ได้ไม่รู้จะเข้าตรงไหนวัดก็ปิด อยากจะทำบุญก็ ก็ไม่ได้ทำ เออ ก็เอา ก็เอามาฝาก มาฝากยื่น ยื่นถวายพระในประตู เออก็เห็นใจ เออ เพราะว่าฝ่ายหนึ่งก็อยากจะทำบุญอีกฝ่ายหนึ่งก็อยากจะ ป้องกัน เพราะฉะนั้น ก็ต้อง เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน หากว่ามีสิ่งใดที่มัน ขัดข้อง ไม่ถูกอกถูกใจก็ต้อง อโหสิกรรมแก่กัน อย่าไปถือโทษโกรธแค้นว่าโอ้มาถึงวัดแล้วก็ไม่ได้ทำบุญอะไรทำนองนี้ เป็นเดือนแล้วไม่ได้ทำบุญอย่างนี้ ต้องเข้าใจ วันนี้ก็เลยเปิด ก็เลยเปิดให้ให้ได้ทำ ทำบุญตอนเช้านี่แหละ บางคนก็ยังถามมาอีกว่าตอนเย็นจะมีเวียนเทียนไหม ถ้าถ้าไม่มีเหตุการณ์ ไม่มีโรคระบาดเนี่ยเราก็ทำตามประเพณีของเรา การปฏิบัติบูชาการไหว้พระสวดมนต์การปฏิบัติธรรมการ ทำบุญ สวดมนต์ แล้วก็เวียนเทียนถวาย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในวันสำคัญ แต่วันนี้ของดนะคุณโยมนะ ญาติโยมพี่น้องเราเข้าใจ ของดไว้ก่อน เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้แหละอย่างที่บอกนี่นะ หลังจากนี้เป็นต้นไป ก็ไม่รู้ว่าจะต้องงดไปอีกนานนานแค่ไหน บางที พี่น้องญาติโยมอยากจะทำบุญ ก็ มาทำได้ มาก็มาทำได้วันธรรมดาวันวันไหนที่ว่างๆตอนนี้ ตอนนี้เนี่ย พระสงฆ์ไม่ได้บิณฑบาต ก็จะมี จะมี เงินส่วนกลางของวัดแล้วก็เงินที่ญาติโยม ทำบุญรวมกันถวายไว้ เล็กๆน้อยๆสำหรับ ประกอบอาหารเลี้ยงพระ ก็ไม่ได้มากมาย ตกวันหนึ่งก็ตก ตกเลี้ยงพระเนี่ยวันละประมาณ ประมาณ องค์ละ ห้าสิบบาทต่อวัน องค์ละห้าสิบบาทต่อวันเพราะว่าพระฉันมื้อเดียว แล้วก็ส่วน สิ่งที่ท่าน อยากจะขอความอนุเคราะห์ญาติโยมได้ทำบุญ ก็คือน้ำดื่ม น้ำดื่ม <laughs> ตอนนี้ทางวัด ทางพระได้ได้ขอบิณฑบาตได้ขอบิณฑบาตมาฉันแล้วนะ เเมื่อก่อนเนี่ยญาติโยมก็มาเรื่อยๆ เออก็ได้ไม่ไม่อด ไม่อดไม่อยากไม่หิว ตอนนี้น้ำ ก็จะหมด เพราะว่าโยมไม่ค่อยได้เข้า เนื่องจาก สาเหตุของ โรคภัยนี่แหละ จึงจึงทำให้ขาดอาหารการกินไปบ้าง แต่ไม่ถึงกับขาดไปเสียเสียทั้งหมด ยังยังพอทนได้ยังพอทนได้ ดังนั้นพี่น้องญาติโยมท่านใดอยากจะอยากจะมาทำทำบุญ ก็ขอให้ เข้าใจตามนี้ แล้วก็ บอกกับพระเราด้วย ทำบุญขอให้ถวายเป็นของกลางของสงฆ์ อาจจะเป็นอาหารญาติโยมที่มาทำบุญตอนเช้า ข้าวหม้อแกงหม้อ ก็เป็นของสงฆ์ จะเป็นอาหารหวานคาวจะเป็น สังฆทานหรือว่าน้ำดื่มน้ำขวด ก็ขอให้ลงเป็น เป็นของกลางสงฆ์ ไม่ใช่ว่าไปถวายองค์ใดองค์หนึ่งแล้วเก็บขึ้นกุฏิของใครของเรา แบบนั้นไม่ใช่นั้นมันไม่ใช่ของกลางสงฆ์ ถวายสงฆ์ก็ต้องถวายสงฆ์ให้ได้ให้ได้ พิจารณาพร้อมๆกันเพราะว่าในภาวะ แบบนี้เราต้องดูแลซึ่งกันและกัน บางทีถ้าหากว่า ญาติโยมคนไหนมีญาติพี่น้องเยอะๆหน่อย ก็มาแต่ทำบุญแก่กับพระตัวเองแล้วพระคนอื่นพระองค์อื่นก็ไม่ได้ฉันไม่ได้กิน แบบนี้มันก็ไม่มันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องเป็นของกลางสงฆ์ อย่างวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ญาติโยมพี่น้องก็ได้มาทำบุญ ถวายภัตตาหาร ถวายสังฆทานถวาย อัฐบริขารน้ำดื่ม เพื่อเป็น กุศลผลบุญ แผ่บุญแผ่เมตตาอุทิศ สิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับบุพการีของเรา เป็นบุญเป็นวาสนา ให้ท่านทั้งหลายได้ อนุโมทนาบุญ ร่วมกัน ก็จึงขอ อนุโมทนาบุญ ขอความสุขความเจริญ ความงอกงามไพบูลย์ ในภาวะ เศรษฐกิจบ้านเมืองซบเซา ในภาวะ โรคภัยไข้เจ็บก็ยัง ดำเนินการของมันไปอยู่ ก็ขอให้ทุกท่านจงช่วยกันระมัดระวัง ดูแลลูกหลานดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ดูแลตนเอง ดูแลสังคม ดูแล ทุกส่วนทุกสิ่งทุกอย่างที่จะไม่ให้มันแพร่กระจายไป ขออานุภาพแห่งองค์ พระพุทธเจ้าพุทธานุภาเวนะ อานุภาพแห่งองค์พระธรรม ธรรมานุภาเวนะอานุภาพแห่งองค์พระสงฆ์ สังฆานุภาเวนะ จงขจัดปัดเป่า พยันตรายโพยภัยทั้งหลายทั้งปวง ให้ห่างจาก ที่อยู่ที่อาศัยให้ห่างจาก ครอบครัว ของเราไปให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณ ธนสารสมบัติโภคสมบัติ บริวารสมบัติ ตลอดกาลทุกท่านทุกคนเทอญ กรวดน้ำแผ่บุญนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณรโสยถามณิโชติรโส ยถา ง
สัพพิติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินาศตุ มาเตภวันวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริ
สานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภาลัง
สัพพพุทธานุ
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะปิณกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังพุทธิจยาสวัสนวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ อาเว นัสทธาโส ทิ ภวันตุเต ยะเคพันเตสังโฆชนะโต ยังจะเกโสจาปัทมปะโกเทระสะปะปุนาติอาวาเสสะภะคะอัมหกังปะปุนันโตภิกขุจะอหัตตาจะยะถาสุขังปริปุณชัน โต